ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง ณ ชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังทวีความรุนแรงจนถึงขีดสุดในรอบทศวรรษ เสียงปืนใหญ่และระเบิดที่ดังกึกก้องตลอดแนวเขาพนมดงรัก ไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณของการปะทะกันตามปกติอีกต่อไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจ ครั้งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ตัดสินใจขยับตัวก้าวสำคัญ เปลี่ยนสถานะจากผู้สังเกตการณ์มาเป็นผู้สนับสนุนหลักทางยุทธศาสตร์ ให้กับราชอาณาจักรไทย อย่างเต็มรูปแบบและเปิดเผย ข่าวลับกรองพิเศษที่หลุดลอดออกมาจากทำเนียบขาว ระบุชัดเจนว่า เพนตากอนได้อนุมัติคำสั่งสายฟ้าแลบ ภายใต้รหัสปฏิบัติการ Shadow Strike หรือเงาพิฆาต ซึ่งเนื้อหาสำคัญที่สุดของคำสั่งนี้ คือการส่งมอบเทคโนโลยีสังหารทางอากาศ ที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก ให้กับกองทัพอากาศไทย เพื่อใช้ในการเผด็จศึก และหยุดยั้งความบ้าคลั่งของผู้นำทหารกัมพูชา ที่กำลังลากประชาชนเข้าสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะ นี่ไม่ใช่การส่งมอบอาวุธตามวงรอบปกติ และไม่ใช่การขายอาวุธทั่วไป แต่มันคือการส่งมอบโดรนสังหารระดับพระกาฬ รุ่น เอ็ม คิว ไนน์ Reaper หรือที่ทั่วโลกรู้จักกันในนาม ยมทูตไร้เงาจำนวน สี่ ลำ เข้าสู่ฐานทัพอากาศลับทางภาคอีสานของไทยอย่างเร่งด่วนที่สุด ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ดาวเทียมจารกรรมของสหรัฐ ตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติอย่างร้ายแรง ของกองพลน้อยที่ แปด และกองพันรถถังพิเศษของกัมพูชา ที่มีการระดมพลและอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนไทย บริเวณช่องบกและช่องอานม้า มากเกินกว่าระดับการป้องกันตนเอง อีกทั้งยังมีการตรวจพบว่านายพลระดับสูงสายเหี่ยวของกัมพูชา ผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังการสั่งยิงถล่มหมู่บ้านพลเรือนไทย ได้เดินทางเข้ามาบัญชาการรบด้วยตนเอง ณ ค่ายทหารลับ ส่วนหน้า ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาเพียงไม่กี่กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นการท้าทายอำนาจ และอธิปไตยของไทยอย่างรุนแรง ทันทีที่เครื่องบินลำเลียงยักษ์ ซี สิบเจ็ด Globemaster ทรี ของกองทัพอากาศสหรัฐ แตะพื้นรันเวย์ที่จังหวัดอุบลราชธานี ในกลางดึกคืนวันก่อน บรรยากาศภายในฐานทัพเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเร่งรีบ เจ้าหน้าที่เทคนิคระดับสูงของไทยและสหรัฐ ร่วมมือกันประกอบและติดตั้งระบบอาวุธให้กับพญายมอนลอยฟ้า ทั้งสี่ลำนี้อย่างแข่งกับเวลา เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ไม่ใช่แค่เครื่องบินบังคับวิทยุธรรมดา แต่มันคืออากาศยานไร้คนขับ เพดานบินปานกลาง ระยะปฏิบัติการไกล ที่สามารถบินวนเวียนอยู่เหนือเป้าหมายได้นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ศัตรูเบื้องล่างไม่มีทางรู้ตัว ด้วยเพดานบินที่สูงกว่า ห้าหมื่น ฟุต และระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนที่ทันสมัยที่สุด มันสามารถมองเห็นได้แม้กระทั่งใบหน้าของทหารยามที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ในป่าทึบ หรือแยกแยะความแตกต่างระหว่างรถกระบะชาวบ้าน กับรถติดตั้งฐานยิงจรวดได้อย่างแม่นยำราวจับวาง แต่สิ่งที่ทำให้ เอ็ม คิว ไนน์ Reaper กลายเป็นฝันร้ายที่แท้จริงของทหารกัมพูชา คือเขี้ยวเล็บที่มันพกพามาด้วย นั่นคือ ขีปนาวุธ Hellfire หรือไฟนรก ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจเด็ดหัวผู้นำระดับสูง และทำลายเป้าหมายหุ้มเกราะโดยเฉพาะ การมาถึงของโดรนยมทูตในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมเขี้ยวเล็บ แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดไปยังกรุงพนมเปญว่า เวลาของการเล่นเกมสงครามแบบกองโจร และการลอบยิงปืนใหญ่ใส่โรงเรียนหรือบ้านเรือนประชาชนไทยได้หมดลงแล้ว สหรัฐเล็งเห็นแล้วว่า หากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อ อิทธิพลของมหาอำนาจฝ่ายตรงข้าม อาจแทรกซึมเข้ามาใช้กัมพูชาเป็นฐานที่มั่น ซึ่งจะกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยรวม ดังนั้น การไฟเขียวให้ไทยใช้ไม้แข็ง จึงเป็นทางเลือกเดียวที่จะจบปัญหานี้ให้เร็วที่สุด และเด็ดขาดที่สุด เป้าหมายแรกของภารกิจประวัติศาสตร์นี้ ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจน บนหน้าจอในห้องบัญชาการลับ นั่นคือ ค่ายทหารส่วนหน้า บริเวณทิศตะวันออกของปราสาทตะควาย ซึ่งหน่วยข่าวกรองยืนยันพิกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นที่ซ่อนตัวของนายพลโสพลเดช ผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษของกัมพูชา คนที่สั่งการให้ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มใส่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อสัปดาห์ก่อน ชะตากรรมของนายพลผู้นี้กำลังถูกนับถอยหลัง โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า มัจจุราชกำลังจ้องมองเขาอยู่จากฟากฟ้า และปฏิบัติการล่าสังหารที่เงียบเชียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดกำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า การตัดสินใจครั้งนี้ของไทยและพันธมิตร จะเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามชายแดนไปตลอดกาล และจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาจะต้องจดจำไปชั่วลูกชั่วหลาน ว่าอย่าได้ริอาจมากระตุกหนวดเสือ หรือท้าทายพญาอินทรีที่กำลังกางปีกปกป้องแผ่นดินขวานทองแห่งนี้ ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมน่านฟ้า เหนือภาคอีสานตอนล่าง เสียงใบพัดของเครื่องยนต์เทอร์โบพรอป Honeywell ที พี อี สามสามหนึ่ง ดังกระหึ่มขึ้นเพียงแผ่วเบา ก่อนที่พญาอินทรีเหล็ก เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ลำแรก จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเงียบเชียบที่น่าขนลุก แตกต่างจากเครื่องบินรบเจ็ต เอฟ สิบหก ที่แผดเสียงคำรามกึกก้อง การบินขึ้นในครั้งนี้ไร้ซึ่งแสงไฟสัญญาณใดๆ เพื่อรักษาความลับขั้นสูงสุด ระบบพรางตัวและวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้มันหายไปจากจอตรวจจับของข้าศึกทันทีที่ล้อพ้นพื้น ภายในห้องบัญชาการรบหรือวอลลุ่มที่ถูกตั้งขึ้นเฉพาะกิจ บรรยากาศเย็นยะเยือกด้วยเครื่องปรับอากาศ แต่กลับร้อนระอุด้วยความตึงเครียด นายทหารระดับสูงของกองทัพอากาศไทย นั่งเคียงบ่าเคียงไหล่กับที่ปรึกษาทางยุทธวิธีจากสหรัฐ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่จอมอนิเตอร์ขนาดยักษ์ ที่กำลังถ่ายทอดสัญญาณภาพสด ความละเอียดระดับ สี่ เค ส่งตรงจากกล้องมัลติสเปกตรัมที่ติดอยู่ใต้ท้องของโดรนยมทูต ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคือภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ของแนวเทือกเขาพนมดงรักที่สลับซับซ้อน แม้จะเป็นเวลากลางคืนที่มืดสนิท แต่ด้วยเทคโนโลยีอินฟราเรดเซนเซอร์ตรวจจับความร้อนทำให้ป่าทึบเบื้องล่างสว่างวาบขึ้นมาราวกับกลางวัน ทุกความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า หรือทหารลาดตระเวนของกัมพูชา ล้วนปรากฏเป็นจุดความร้อนสีขาว ตัดกับความเย็นของผืนป่าอย่างชัดเจน โดรนไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูง ห้าหมื่น ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล เข้าสู่โหมดเพดานบินสังหาร ซึ่งเป็นจุดบอดที่ปืนต่อสู้อากาศยานทุกชนิดของกัมพูชา ไม่สามารถเอื้อมถึง และเสียงเครื่องยนต์ก็จะเงียบหายไป จนคนที่อยู่บนพื้นดินไม่มีทางได้ยินเสียงมรณะที่กำลังลอยอยู่เหนือหัว เป้าหมายพิกัด X-ray Zulu ที่ถูกป้อนเข้าระบบนำวิถี คือค่ายทหารชั่วคราวที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ห่างจากชายแดนไทยเข้าไปเพียง เจ็ด กิโลเมตร ภาพจากโดรนซูมเข้าไป จนเห็นรายละเอียดที่น่าตกใจ กองกำลังทหารกัมพูชากำลังง่วนอยู่กับการลำเลียงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ชุดใหม่ เข้าสู่แท่นยิง รถบรรทุกทหารหลายคันจอดเรียงราย และที่สำคัญที่สุด กล้องสามารถจับภาพกลุ่มนายทหารระดับบัญชาการ ที่กำลังยืนล้อมวงดูแผนที่อยู่หน้ากระโจมบัญชาการใหญ่ หนึ่งในนั้นมีลักษณะตรงตามฐานข้อมูลชีวมาตรของ ซี ไอ เอ ทุกประการ ชายร่างท้วมในชุดลายพรางดิจิตอล สวมหมวกเบเร่สีแดง เขาคือพลโทโสพลเดช เป้าหมายหลักของปฏิบัติการในค่ำคืนนี้ การวิเคราะห์ข้อมูลทางยุทธวิธีระบุว่านายพลผู้นี้กำลังวางแผนที่จะเปิดฉากยิงถล่มระลอกใหม่ ในช่วงเช้ามืด โดยมีเป้าหมายคือชุมชนเมืองในจังหวัดสุรินทร์เพื่อหวังผลทางจิตวิทยา และสร้างความตื่นตระหนกสูงสุด ข้อมูลนี้ยิ่งทำให้ภารกิจ Shadow Strike มีความชอบธรรมและเร่งด่วนมากยิ่งขึ้น หากปล่อยให้ผ่านคืนนี้ไป ประชาชนไทยนับหมื่นชีวิตอาจจะต้องตกอยู่ในอันตราย ผู้บังคับการโดรน ซึ่งเป็นนักบินชั้นยอดของกองทัพอากาศไทย ที่ผ่านการฝึกหลักสูตรพิเศษจากฐานทัพอากาศครีชในรัฐเนวาดา ขยับคันบังคับจอยสติ๊กด้วยความนิ่งสงบ นิ้วโป้งขวาวางทาบอยู่ที่ปุ่มสีแดง ซึ่งเชื่อมต่อกับระบบปล่อยอาวุธ ใต้ปีกของ เอ็ม คิว ไนน์ ติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์รุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire จำนวน สี่ ลูก จรวดรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำดังจับวาง ผิดพลาดไม่เกิน หนึ่ง เมตร มันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลวงเกราะรถถัง หรือทำลายบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็ก แต่สำหรับภารกิจสังหารบุคคลสำคัญ หัวรบแบบระเบิดแรงสูงจะถูกปรับโหมดให้สร้างความเสียหายในวงจำกัด เพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่โดยรอบ แต่รับประกันความตายให้กับเป้าหมายที่อยู่ตรงกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่โดรนบินวนเป็นวงกลมเหนือเป้าหมาย เหมือนแร้งที่รอคอยเหยื่อ ระบบเลเซอร์ชี้เป้าถูกเปิดใช้งาน ลำแสงที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าพุ่งตรงลงมาจากฟากฟ้า ตกกระทบที่กลางหน้าผากของนายพลเขมรผู้นั้น โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า วาระสุดท้ายของชีวิตได้ถูกกำหนดไว้แล้ว เสียงจากศูนย์บัญชาการดังขึ้นผ่านหูฟังของนักบิน ยืนยันเป้าหมายถูกต้อง อนุญาตให้ใช้อาวุธ ทุกอย่างเงียบกริบลงชั่วอึดใจ ลมหายใจของทุกคนในห้องวอร์รูมแทบจะหยุดนิ่ง นี่ไม่ใช่แค่การกดปุ่มยิงจรวด แต่มันคือการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ ที่จะส่งผลสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วคาบสมุทรอินโดจีน เป็นการประกาศศักดาว่า กองทัพไทยในยุคใหม่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรระดับโลก มีเขี้ยวเล็บที่คมกริบและยาวไกลเกินกว่าที่ศัตรูจะคาดถึง และวินาทีสังหารก็ได้มาถึง เพียงชั่วพริบตาที่นิ้วโป้งของผู้บังคับการโดรนกดลงบนปุ่มปล่อยอาวุธ ขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ก็พุ่งทะยานออกจากรางปล่อยใต้ปีกของพญายมลอยฟ้า ด้วยความเร็วเหนือเสียง ระดับ หนึ่งจุดสาม มาคะ หัวรบพุ่งแหวกอากาศลงมายังเป้าหมายเบื้องล่างด้วยความเงียบเชียบและรวดเร็ว จนไม่มีเรดาร์เตือนภัยใดๆของฝ่ายกัมพูชาจะสามารถตรวจจับได้ทัน ในเสี้ยววินาทีมรณะนั้นนายพลโสพลเดชและคณะนายทหารเสนาธิการ ยังคงยืนล้อมวงหารือแผนการรบอยู่ภายในกระโจม โดยหารู้ไม่ว่า มัจจุราชได้เดินทางมาถึงแล้ว แสงสว่างวาบสีส้มเจิดจ้า ปรากฏขึ้นใจกลางค่ายทหาร ตามมาด้วยเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องกัมปนาทจนแผ่นดินสะเทือน แรงอัดมหาศาลจากหัวรบระเบิดแรงสูง ฉีกกระชากกระโจมบัญชาการ และร่างของทุกคนที่อยู่ในรัศมีทำลายล้าง จนแหลกเหลวในพริบตาเดียว นี่ไม่ใช่การยิงกราดแบบสุ่มเดา แต่มันคือศัลยกรรมทางทหารที่แม่นยำราวจับวาง จุดศูนย์กลางของการระเบิดอยู่ตรงตำแหน่งที่นายพลยืนอยู่พอดี โดยไม่มีความคลาดเคลื่อนแม้แต่นิ้วเดียว ความโกลาหลเข้าครอบงำพื้นที่ค่ายทหารกัมพูชาในทันที เปลวเพลิงลูกมหึมา พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ความหายนะยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น สะเก็ดระเบิดที่ร้อนระอุ ได้กระเด็นไปถูกรถบรรทุกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่จอดเรียงรายอยู่ใกล้เคียง ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่รุนแรงเกินกว่าจะควบคุม
จรวดหลายสิบลูกที่บรรจุอยู่บนท้ายรถ เกิดการระเบิดซ้อนกันอย่างต่อเนื่อง เสียงตูมตามดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับวันสิ้นโลก ลูกไฟขนาดยักษ์กลืนกินพื้นที่ป่า และยุทโธปกรณ์โดยรอบ ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิต ต่างวิ่งหนีตายกันอลหม่าน บ้างก็พยายามยิงปืนขึ้นฟ้าอย่างบ้าคลั่ง ด้วยความหวาดกลัว โดยที่ไม่รู้เลยว่าศัตรูอยู่ที่ไหน เพราะบนท้องฟ้าที่มืดมิดนั้น ว่างเปล่า ไร้เงาเครื่องบินรบ ไร้เสียงเครื่องยนต์เจ็ต มีเพียงความเงียบสงัดที่น่าสยดสยอง และเปลวไฟที่กำลังเผาผลาญค่ายของพวกเขา ภาพความเสียหายทั้งหมด ถูกส่งสัญญาณสดกลับมายังห้องวอลรูมที่ฝั่งไทย ในระดับความคมชัดสูง เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมทำการประเมินความเสียหาย หรือ บี ดี เอ ในทันที ข้อมูลยืนยันชัดเจนว่า เป้าหมายรหัส X-ray Zulu หรือนายพลโสพลเดช เสียชีวิตคาที่ พร้อมด้วยนายทหารระดับสูงอีกอย่างน้อย ห้า นาย โครงสร้างการบัญชาการรบของกองพลน้อยที่ แปด ของกัมพูชา ถูกทำลายจนย่อยยับ หรือที่เรียกในทางยุทธศาสตร์ว่า การตัดหัวงู เมื่อผู้นำสูงสุดถูกกำจัด กองทัพที่เหลือก็เปรียบเสมือนร่างไร้วิญญาณ ที่ขาดทิศทาง สับสน และเสียขวัญกำลังใจอย่างรุนแรง
นี่คือชัยชนะทางยุทธวิธีที่งดงามที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กองทัพไทย ที่สามารถหยุดยั้งภัยคุกคาม ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียต่อประชาชนได้สำเร็จ แต่ภารกิจของ เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ โดรนสังหารอีกสามลำที่บินวนรอคำสั่งอยู่ ได้รับพิกัดเป้าหมายต่อไปทันที คราวนี้ไม่ใช่บุคคล แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่สำคัญยิ่งกว่า นั่นคือคลังกระสุนปืนใหญ่ และสถานีเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา การเด็ดหัวนายพลเป็นเพียงการเปิดฉาก การทำลายเขี้ยวเล็บที่เหลืออยู่ให้สิ้นซาก คือเป้าหมายที่แท้จริง เพื่อให้แน่ใจว่ากัมพูชาจะไม่มีศักยภาพในการตอบโต้กลับมาได้อีกเลย ตลอดแนวชายแดนนี้ สหรัฐอเมริกาและไทยกำลังแสดงให้เห็นว่าในสงครามยุคใหม่ ผู้ที่ครองน่านฟ้าและเทคโนโลยี คือผู้ที่กำหนดชะตากรรมของสนามรบ และคืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดสำหรับกองทัพกัมพูชา ที่จะต้องเผชิญหน้ากับความโกรธเกรี้ยวจากฟากฟ้า ที่พวกเขาไม่มีวันต่อกรได้ ภารกิจเด็ดหัวนายพลเป็นเพียงปฐมบทของการสั่งสอน แต่การทำลายเขี้ยวเล็บให้สิ้นซาก คือหัวใจสำคัญของปฏิบัติการ Shadow Strike
ในขณะที่กองกำลังภาคพื้นดินของกัมพูชากำลังเสียขวัญและแตกกระเจิง จากการสูญเสียแม่ทัพใหญ่ โดรนสังหาร เอ็ม คิว ไนน์ Reaper อีก สาม ลำที่เหลือ ก็เริ่มเชิดหัวขึ้นสู่ระดับความสูงโจมตีอีกครั้ง ตามแผนการที่วางไว้อย่างรัดกุม โดยคณะเสนาธิการร่วมไทยและสหรัฐ เป้าหมายต่อไปไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล แต่อยู่ที่ดวงตาและกล่องดวงใจของกองทัพกัมพูชา นั่นคือสถานีเรดาร์แจ้งเตือนภัยทางอากาศระยะไกล และคลังแสงสรรพาวุธใต้ดินที่ถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆ ในหุบเขาลึก ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายกระสุนปืนใหญ่และจรวดที่ใช้ถล่มชายแดนไทยมาตลอดหลายสัปดาห์ หากทำลายจุดนี้ได้ ปืนใหญ่ทุกกระบอกของกัมพูชา จะกลายเป็นเพียงท่อนเหล็กไร้ค่า ที่ไม่มีลูกกระสุนให้ยิง พญายมลอยฟ้าลำที่สอง เบนเป้าหมายไปยังยอดเขาสูงชันเหนือช่องอานม้า ที่ตั้งของสถานีเรดาร์รุ่น พี สิบแปด Spoon Race ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่าแก่ แต่ยังใช้งานได้ดี ที่กัมพูชาได้รับมาจากพันธมิตรตะวันออก จานเรดาร์ขนาดมหึมา กำลังหมุนวนเพื่อค้นหาที่มาของการโจมตีเมื่อครู่ แต่ช้าเกินไป นักบินโดรนจากห้องวอร์รูม ล็อกเป้าหมายที่ฐานหมุนของจานเรดาร์อย่างใจเย็น ก่อนจะส่งจรวด Hellfire ลูกที่สอง พุ่งแหวกอากาศลงไป
แม่นยำราวกับจับวาง
จรวดพุ่งชนแกนกลางของสถานีเรดาร์ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว เศษเหล็กและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ปลิวว่อนกระจัดกระจายไปทั่วหุบเขา การโจมตีครั้งนี้เปรียบเสมือนการควักลูกตาของข้าศึก ทำให้กองทัพกัมพูชาในพื้นที่แนวหน้า ตกอยู่ในสภาวะตาบอดสนิท ไม่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวทางอากาศของไทยได้อีกต่อไป เปิดทางโล่งสะดวกให้กับกองกำลังทางอากาศของไทย หากจำเป็นต้องเข้าซ้ำเติมสถานการณ์ ในขณะเดียวกัน โดรนลำที่ สาม และ สี่ ได้มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายที่สำคัญที่สุด และอันตรายที่สุด นั่นคือคลังแสงใต้ดินพิกัดลับที่ซ่อนอยู่หลังแนวป่าทึบ ข้อมูลจากดาวเทียมจารกรรมของ ซี ไอ เอ ระบุชัดเจนว่าที่นี่เก็บหัวรบจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ไว้มากกว่า ห้าพัน นัด เพียงพอที่จะทำสงครามยืดเยื้อได้เป็นเดือน สำหรับเป้าหมายที่มีการป้องกันหนาแน่นเช่นนี้ จรวด Hellfire อาจไม่เพียงพอ เครื่องบินโดรนจึงเปลี่ยนไปใช้อาวุธไม้ตาย นั่นคือระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ รุ่น จี บี ยู สิบสอง Paveway ทู ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ ที่มีความสามารถในการเจาะทะลวงคอนกรีตหนาได้ถึง สอง เมตร ก่อนจะระเบิดจากภายใน
ทันทีที่ลูกระเบิดกระทบเป้าหมาย พื้นดินบริเวณนั้นเกิดการยกตัวขึ้นสูง เหมือนมีมังกรดิ้นอยู่ใต้พิภพ ก่อนจะยุบตัวลงพร้อมกับเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องยาวนานต่อเนื่อง
เปลวไฟสีแดงฉานพุ่งขึ้นมาจากปากถ้ำคลังแสง สูงเสียดฟ้า แรงระเบิดจากการระเบิดต่อเนื่องของกระสุนนับพันนัด หรือ Sympathetic Detonation ส่งคลื่นกระแทกมหาศาล แผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง ต้นไม้ใหญ่ในรัศมี สามร้อย เมตร ถูกหักโค่นราบเป็นหน้ากลอง ความร้อนระอุ แผ่พุ่งออกมาจนกล้องอินฟราเรดของโดรนจับภาพได้เป็นสีขาวโพลนไปทั่วทั้งจอภาพ นี่คือหายนะที่สมบูรณ์แบบที่สุด กองพลที่ แปด ของกัมพูชา ไม่เพียงแต่ไร้หัว ไร้ตา แต่ตอนนี้พวกเขายังไร้เขี้ยวเล็บอย่างสิ้นเชิง การสูญเสียคลังแสงหลักแห่งนี้ เท่ากับการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงสงคราม เสียงปืนใหญ่ที่เคยดังกึกก้องข่มขวัญชาวบ้านไทยตามแนวชายแดน บัดนี้ได้เงียบสงบลงแล้ว และถูกแทนที่ด้วยเสียงระเบิดแห่งความพินาศของฝ่ายตนเอง ท่ามกลางกองเพลิงที่ลุกโชนตลอดคืน ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาได้ถูกเผาผลาญจนมอดไหม้ไปพร้อมกับยุทโธปกรณ์ราคาแพงเหล่านั้น ข่าวการโจมตีสายฟ้าแลบนี้
แพร่สะพัดไปถึงกรุงพนมเปญอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่ง สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับคณะรัฐมนตรี และนายทหารระดับสูงที่กำลังนอนหลับไหล เสียงโทรศัพท์สายด่วนในทำเนียบรัฐบาลกัมพูชาดังระงม การประเมินสถานการณ์เบื้องต้น บ่งชี้ถึงความพ่ายแพ้ยับเยินที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน พวกเขาตระหนักแล้วว่า ศัตรูที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ ไม่ใช่แค่ทหารไทยธรรมดา แต่เป็นกองทัพไทยยุคใหม่ ที่ผนวกเข้ากับเทคโนโลยีสงครามระดับโลกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งกัมพูชาไม่มีทางต่อกรได้เลยไม่ว่าจะใช้วิธีใด การไฟเขียวของสหรัฐในครั้งนี้ เป็นจุดเปลี่ยนเกมที่โหดร้ายและเลือดเย็นที่สุดสำหรับผู้ที่ริอาจท้าทายอำนาจ เป็นบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยชีวิตทหาร และเกียรติภูมิของชาติกัมพูชา ที่พังทลายลงในชั่วข้ามคืน แสงแรกของวันใหม่ เริ่มจับขอบฟ้าเหนือเทือกเขาพนมดงรัก เผยให้เห็นภาพความเสียหายที่น่าสะพรึงกลัว ราวกับฉากในภาพยนตร์วันสิ้นโลก ควันสีดำทะมึนยังคงลอยคละคลุ้งขึ้นมาจากหุบเขา ที่เคยเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการส่วนหน้า และคลังแสงกัมพูชา กลิ่นไหม้ของดินปืน น้ำมันเชื้อเพลิง และซากปรักหักพัง ลอยตามลมมาแตะจมูกของทหารพรานชุดดำ หรือนักรบชุดดำแห่งกองทัพภาคที่สอง
ที่กำลังเคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่สังหาร หรือ คิวโซน เพื่อทำภารกิจ ประเมินความเสียหายทางภาคพื้นดิน และกวาดล้างศัตรูที่ยังหลงเหลือ นี่ไม่ใช่การรบแบบประจันหน้าตามปกติ แต่เป็นการเดินเข้าสู่ทุ่งสังหารที่ถูกเตรียมไว้แล้ว โดยพญายมจากฟากฟ้า ทหารพรานไทยเคลื่อนที่ด้วยความระมัดระวังและเงียบกริบ ลัดเลาะไปตามแนวป่าทึบที่พวกเขาคุ้นเคย ดังหลังบ้านตนเอง เมื่อชุดปฏิบัติการพิเศษรุกคืบเข้าไปถึงพิกัดเป้าหมาย ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้แม้แต่ทหารผ่านศึกที่เจนสนามที่สุด ยังต้องตะลึง หลุมระเบิดขนาดมหึมาลึกกว่า ห้า เมตร ปรากฏอยู่ใจกลางค่าย เศษซากของรถถัง และรถบรรทุกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ เหล็กกล้าที่เคยแข็งแกร่ง ถูกความร้อนหลอมละลายจนบิดเบี้ยวผิดรูป ร่างของทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ นอนเกลื่อนกราด เสียงวิทยุสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามที่ทหารไทยดักฟังได้ เต็มไปด้วยเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ และคำสั่งที่สับสนอลหม่าน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าศัตรูอยู่ที่ไหน และที่สำคัญที่สุด ไม่มีเสียงตอบรับจากท่านนายพลโสพลเดช
อีกต่อไป จากการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด หน่วยรบพิเศษยืนยันการเสียชีวิตของเป้าหมายสำคัญได้ จากการค้นพบหลักฐานทางทหาร และเครื่องหมายยศที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ข่าวการตายของนายพลสายเหี่ยวผู้นี้ ส่งผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างรุนแรง ต่อกองกำลังกัมพูชาตลอดแนวชายแดน ทหารระดับล่างเริ่มทิ้งอาวุธและหนีทัพกันจ้าละหวั่น ความหวาดกลัวต่อ ภัยเงียบจากท้องฟ้า ที่มองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียง ได้กัดกินหัวใจของพวกเขา ข่าวลือเรื่องปีศาจลอยฟ้า ที่สามารถมองเห็นทะลุเสื้อผ้าและกำแพง ได้แพร่กระจายไปทั่วค่ายทหารกัมพูชาอย่างรวดเร็วทำให้ไม่มีทหารคนใดกล้าออกมาเดินในที่โล่งแจ้ง หรือแม้แต่จะจุดบุหรี่สูบ เพราะกลัวว่าจะกลายเป็นเป้าหมายของจรวดเฮลไฟร์ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งรัฐบาลไทยและกองทัพบก ได้อาศัยจังหวะความได้เปรียบนี้ เปิดปฏิบัติการสงครามข่าวสาร หรือ ไอ โอ ควบคู่ไปกับการใช้กำลังทหาร มีการปล่อยภาพถ่ายทางอากาศความละเอียดสูง ที่แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำ และอานุภาพการทำลายล้างของโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ออกสู่สาธารณะและสื่อต่างประเทศ เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู และส่งสัญญาณไปยังผู้นำกัมพูชาว่า
หากยังดื้อดึงที่จะใช้ความรุนแรงต่อไป จุดจบของพวกเขาจะไม่ต่างจากนายพลที่เพิ่งสิ้นชื่อไปเมื่อคืนนี้ นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ความมั่นคง ต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า ดุลอำนาจทางการทหารในภูมิภาคได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ไทยไม่ได้เป็นเพียงฝ่ายตั้งรับที่รอให้ถูกกระทำอีกต่อไป แต่มีขีดความสามารถในการรุกกลับเชิงลึก ที่สามารถตัดหัวใจสำคัญของข้าศึกได้ทุกเมื่อ และทุกที่
ความเงียบที่ปกคลุมชายแดนในเช้าวันนี้ ไม่ใช่ความสงบสุข แต่เป็นความเงียบแห่งความพ่ายแพ้ของฝ่ายรุกราน กองทัพไทยสามารถยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญคืนมาได้ทั้งหมด โดยแทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อทหารราบแม้แต่คนเดียว นี่คือเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการบูรณาการเทคโนโลยีชั้นสูง เข้ากับยุทธวิธีทหารราบ การสนับสนุนจากสหรัฐในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่เป็นการยกระดับสถานะของไทย ให้กลายเป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้ที่มีความสำคัญที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นปราการด่านสำคัญในการสกัดกั้นอิทธิพลของมหาอำนาจอื่น ที่กำลังจ้องจะแทรกแซงภูมิภาคนี้ เมื่อฝุ่นควันแห่งการทำลายล้างจางหายไป
สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของค่ายทหารกัมพูชา แต่คือระเบียบโลกใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยลายเซ็นของกองทัพอากาศไทย และพันธมิตรจากฟากฟ้าตะวันตก ปฏิบัติการ Shadow Strike ในครั้งนี้ ได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่นักยุทธศาสตร์ทั่วโลกต้องจับตามอง เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า สงครามยุคใหม่ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหารราบ หรือความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่ใครคือผู้ครอบครองข้อมูลและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากสิงคโปร์และออสเตรเลีย ต่างวิเคราะห์ตรงกันว่า การที่สหรัฐตัดสินใจส่งมอบโดรนยมทูต เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ให้ไทยใช้งานจริงในสมรภูมิ คือการส่งสารทางการเมืองระหว่างประเทศที่ทรงพลังที่สุด ว่าวอชิงตันจะไม่ยอมปล่อยให้ภูมิภาคนี้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของมหาอำนาจฝ่ายตรงข้าม ที่กำลังหนุนหลังกัมพูชาอยู่อีกต่อไป และไทยคือพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจแตะต้องได้ ผลกระทบจากปฏิบัติการสายฟ้าแลบนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามรบ แต่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงภาคเศรษฐกิจและการค้าชายแดน ตลาดการค้าช่องจอมและช่องสงำที่เคยคึกคัก
บัดนี้เงียบเหงาชั่วคราวจากการปิดด่าน แต่นักลงทุนต่างชาติกลับมองเห็นสัญญาณบวกในระยะยาว เพราะความเด็ดขาดของกองทัพไทยในการรักษาความมั่นคง คือหลักประกันที่สำคัญที่สุดสำหรับการลงทุน หากปล่อยให้มีการยิงปืนใหญ่ถล่มเมืองเศรษฐกิจต่อไป ความเชื่อมั่นจะพังทลายอย่างกู้ไม่กลับ การตัดไฟแต่ต้นลมด้วยมาตรการขั้นเด็ดขาด จึงเป็นการเจ็บปวดระยะสั้น เพื่อแลกกับสันติภาพและความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในระยะยาว
รัฐบาลไทยได้ออกแถลงการยืนยันว่า เราไม่ได้กระหายสงคราม แต่เราพร้อมที่จะปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทย ด้วยสรรพกำลังที่มี และจะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามชีวิตทรัพย์สินของประชาชนได้อีก ทางด้านกรุงพนมเปญบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเงียบงัน ผู้นำกัมพูชาตระหนักแล้วว่าไพ่ตายที่ตนถืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนจากชาติมหาอำนาจตะวันออก หรืออาวุธเก่าเก็บที่มี ไม่สามารถต่อกรกับเทคโนโลยีสงครามเครือข่ายของไทยได้ การสูญเสียแม่ทัพคนสำคัญ และคลังอาวุธหลักในคืนเดียวทำให้พวกเขาต้องกลับมาทบทวนท่าทีบนโต๊ะเจรจาใหม่อย่างเร่งด่วน การยั่วยุทางทหารที่เคยใช้ได้ผลในอดีต
กลับกลายเป็นการเรียกแขกที่น่ากลัวที่สุดมาสู่ประตูบ้านตนเอง และหากยังดื้อดึงต่อไป เป้าหมายถัดไปอาจไม่ใช่แค่ค่ายทหารชายแดน แต่อาจเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่ลึกเข้าไปในแผ่นดินกัมพูชามากกว่านี้ บทสรุปของมหากาพย์สงครามชายแดนครั้งนี้ คือชัยชนะของนวัตกรรมเหนือปริมาณ และเป็นชัยชนะของการข่าวเหนือความบ้าคลั่ง ในขณะที่พี่น้องประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดน สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้ง โดยรู้ดีว่าเบื้องบนท้องฟ้านั้นไม่ได้ว่างเปล่า แต่มีพญาอินทรีเหล็ก เอ็ม คิว ไนน์ Reaper และเหล่านักรบกองทัพอากาศไทย เฝ้าระวังภัยเงียบให้อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สายตาของมัจจุราชที่มองเห็นได้ไกลกว่าขอบฟ้า จะยังคงจับจ้องทุกความเคลื่อนไหวของผู้ไม่หวังดี เพื่อให้มั่นใจว่า แสงตะวันจะยังคงสาดส่องลงบนขวานทองแห่งนี้อย่างเสรี และจะไม่มีศัตรูหน้าไหน กล้าก้าวล่วงอธิปไตยของไทยได้อีก ตราบเท่าที่พวกเขายังไม่อยากเผชิญหน้ากับยมทูตไร้เงา